วิลลี่ ว้าว โอ้โห เฮ้ยเรามาโผล่ตรงที่ลาวาย้อย เฮ้ยลาวามันย้อยอย่าบอกนะว่าลาวาจะย้อยลงมาตรงนี้แล้วมันก็จะย้อยมาใส่ อันนี้ของเรา ถามจริง What the โผล่มามันก็จะพังประตูเราเลยวะเฮ้ย <laughs> เย็ดเก้อุ้ยโอ้โห เฮ้ยบัส
อะไร
ตายแล้วเว้ย ลาวากินมึงตายแล้ว อุบัติยังไงหมูที่เราจะเอาของไปแลก แต่ว่าเราไม่มีทองติดตัวเลยวะ เดี๋ยวดูก่อนนะโอ้ข้างล่างมันโอ้โหแดงลาวา ป่าแดง เดี๋ยวไปทางไหนวะเราควรไปทางอื่นนะ เราควรมาทางนี้ดีกว่าวะ เนี่ยเราควรจะขึ้นไปด้านบนตรงนี้ เฮ้ยจะถึงแล้ว เฮ้ยบัส
อะไร
ไอหมูไอหมู เออ มันโกงว่ะมันมีธนูยิง
โอ้ป่าแดงอะไรเนี่ย
ใช่โผล่มาป่าแดงพอดีว่ะ ป่าหมูหมูหมู ช่วยด้วย
เราจะมานี้กับมันไม่ใช่เหรอ
ใช่เราต้องมี ชุดทอง แต่ว่าเรายังไม่มีชุดทองใส่มันก็เลยหาเรื่องเรา ว่าเรา
เราจะทอง
ไปจากที่นี่ก่อนดีกว่าไหม
หมูวิ่งตามเหรอ
ไหนหมูอะ
ไม่เจ็บเจ็บ
เอ้ยเอ้ย
ข้างหลัง
โอ้โหมันยิงระยะใกล้เลยเหรอตีมาดิ เออ ไม่อยู่ดีมันก็โผล่มาเฉยเลยไอ้หมูพวกนี้ นี่ไงเดี๋ยวเราจะไปด้านนี้ ด้านที่เราสามารถที่จะขุดได้ง่ายๆนี่ไง แล้วก็ขุดตรงอย่างเดียวอุ้ยเจอทอง ขุดเลย ขุดเจอทองมาดีขุดเลยนี่ไง เราเจอทองแล้วเดี๋ยวเราเอาทองไปทำเป็นแท่ง แล้วก็ทำหมวกทองใส่สักอันหนึ่งก็พอแล้วมันก็จะ ไม่ตีเราแล้ว เฮ้ยโอ้โห เชี่ย บัส กดชิปนะเว้ยงั้นเดี๋ยวตก
กดอะไรนะ
กดชิปกดชิปค้างไว้เลยอะ
ตัวชิปคือตัวไหน
ตัวชิปก็ <laughs> ตัวยาวๆข้าง spacebar ไง ข้าง control อะข้าง control ก็คือเราจะใช้ชีวิตในนรก อ้าวแย่แล้วที่ขุดพังขุดต่อดิ ขุดไปเลยขุดไปเลย เดี๋ยวกันหลังให้เอ้ยอันนั้นไข่วะนะ ไอ หมูปีศาจอะ จะดูหลังให้จะดูหลังให้ขุดไปเรื่อยๆขุดได้แค่นี้เหรอบาส เออ เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้คิริโตะคุง
รู้แล้ว
ทะลุแล้วอ่ะมันเป็นพื้นดินไหม
น่ากลัว
เชื่อเลยเนี่ย แม่ง <laughs> มันเป็นซอกซอยอย่างนี้ว่ะ
ห้องนี้ดี
ตกไปก็คือตายมาขุดต่อเร็ว
อ๋อหัก เดี๋ยวโหดาบทองเต็มเลย
อ้าวอีกนิดเดียวจะทะลุแล้วทำไมไม่ขุดอ่ะ
มันมีผีอยู่ข้างหน้า
มันมีซอมบี้ผีมันไม่ทำอะไรเราหรอก อย่าให้เจอหมูอ่ะ โว้ โอ้โหแล้วเราอยู่ตรงป่าแดงมีไอหมูป่าเต็มไปหมดเลยว่ะเฮ้ย โอ้โหมีแต่ป่าแดงเต็มไปหมดเลยอะข้างล่างมันมีอะไรไหมเนี่ย เออ บายบายยัง
ไหนอยู่ตรงไหน
นี่ไง <laughs> อยู่ใกล้ๆกันยังจะหลงอีกเหรอ นี่ไงเดี๋ยวเราจะไปด้านนู้นน่ะ มันก็โอ้โหมันมีแต่ป่าแดงเต็มไปหมดเลยว่ะ คงจะไม่มีอะไรอันตรายใช่ไหม เอ้า ชนแล้วเหรอ เอ้ยนี่มันมีไม้ด้วยนะ พอดีเลยเดี๋ยวตัดไม้นรกเอาไปทำ โอเค เย่ อ้าว เราก็คือเก็บไม้ไม่ได้
เข้าตัวแล้วมันเข้าตัวแล้ว
ขุดต่อ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มาเก็บได้ไหม
ไม่เชื่อเลย
เก็บไปดิ แรกครอสป่ะนิวข่าว เดี๋ยวต้องหาปราสาทให้เจอนะ
มีปราสาทด้วยเหรอ
ใช่ใช่เฮ้ยมีทองตรงนี้บาสขุดทอง ขุดทองเนี่ย เราจะไปพักกันที่ปราสาทไง สุดทางแล้ว ข้างล่าง ยังไม่เห็นปราสาทผ่านหน้าผ่านตาเลยเนี่ยมีแต่ป่าแดงกันทั้งนั้นเลยอะ หรือว่าเขาเอาปราสาทออกไปแล้วฮะ นี่มันเวอร์ชั่นไหนแล้ววะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เจอ map ใหม่แล้ว พื้นที่แบบนี้แหละที่เรา
เนี่ยผียิงโครงกระดูก
ที่มันจะมีปราสาทไงพื้นที่แบบนี้
อันนี้มันคืออะไรเนี่ยทรายเหรอ
ใช่บล็อกกระดูก เดี๋ยวนะ
มีไฟสีฟ้าด้วย
ไฟที่ไม่มีวันมอดดับ เจอปราสาทไหม
หน้าตาเป็นไงปราสาท
มันจะใหญ่เลยอะมัด เราควรลงไปทางด้านนู้นนะ นู่นมันมีทางไปต่ออ้าวไม่มันไม่ใช่หน้าผีเหรอ ลายหัวกะโหลกไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
คืออะไร
เจอทางออกแล้ว
ออกเลยได้ไหม
เฮ้ย บาส
ตายไหมนะ
ไม่ตายบาสโดนเลย
โดดเลยเหรอ
ใช่ใช่โดนเลยโดนเลย
โอ้เกือบตายแล้วนะ
กินนมปังได้ยินเสียงอันนี้แถวนี้ด้วย สเกลตัน
โอ้ตกลงมาไกลเลยเนี่ย
ดีนะมีรองเท้าทองไงเลยไม่ตายบัส <laughs> ไม่จะวางบล็อกลงมาทีละชั้น <laughs> ลงบึ๊บเลยอะ เกือบตาย
โหดูมันยิงธนูใส่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว่าอยู่ได้ยินเสียง skeleton ตรงไหน บาสตายนะบาสตายนะ นี่ไงเจาะหลังเลย
มันยิงเหรอ
มีโล่ไม่ยกกันวะ <laughs>
มันยิงมาจากทางไหนวะมองไม่เห็น
ไม่เห็นเลย กด F5 ดิ ไปเดี๋ยวเราไปต่อ เดี๋ยว
ไฟนี้โดนตายไหมเนี่ย
ตายดิ ไฟนรกด้วยเคยโดนไฟเขาเรียกว่า เพลิงสุริยาของซาสึเกะไหม มันจะเผามึงจนกว่ามึงจะตายมันไม่ดับอ่ะ
แต่นารูโตะสามารถสะบัดทิ้งได้
ใช่เหรอ ดูถึงตอนไหนก็ไม่ได้ดูเลย
เพราะว่านารูโตะใช้อันนี้เทียบไงไอ้อะไรนะดาวหางเทียบ
โอ้ อะไรนะ
อาภรณ์ปีศาจ
ใช่เหรอ
อืม
มั่วปะ
จริง
แย่แล้วเราต้องผ่านไอ้ผีกระดูกตรงนู้นไปวะ บาส ไอ้ผีหน้าใหญ่มา
ๆเอาไอ้ผีหน้าใหญ่
เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดก่อน เราต้องผ่านไอ้ผีกระดูกตรงนู้นไปเห็นไหมไอ้ผีหน้าใหญ่อะ มาแล้ว
เฮ้ย
หลบ <laughs> ไม่หลบเรา
อ๋อ อ๋อมันพ่นลูกไฟใส่
เออ เอ้ยโอ้จะตีไม่ได้
อ๋อมันเป็นไฟอันนี้ด้วยไฟสี หลบก่อน
นี่แหละถ้าเกิดเราเห็นไอ้ตัวนี้แสดงว่าเราใกล้จะถึงปราสาทแล้ว เราต้องไปทางที่มันโผล่ออกมา ไปยัง
ข้างล่าง
เอ้ยมันมีไอ้หมูทองอยู่ด้วย skeleton อยู่ข้างล่างเดี๋ยวนะ ต้องลงไปฆ่า skeleton ด้านล่าง อ้าว แล้วทำไมไอ้หมูทองมันถึงจะมาฆ่าเราวะ เฮ้ยมันฆ่า skeleton ให้แล้ว ว่าอยู่เราก็ใส่รองเท้าทองอยู่นี่ว่ะ เฮ้ยอุ้ยเจอ slime อุ้ย skeleton บัสไปช่วยดิ ย้าย จ้านี่ไง เฮ้ย
นี่อะไร
ลาวา
อะไรสลามเหรอ
ใช่ใช่สละ
มาแล้วยิง
เฮ้ย
ปัก
เหี้ยแล้วมันก็เชียร์ให้มันยิงกูนะไอ้เวรเลย ฆ่ามัน ย่า ย่าเอ้ย จ้า เรียบร้อยไอ้หมูช่วยทีนะหมู เออด้านนี้คงไม่มีอ่ะ บ้านเดี๋ยวไปด้านที่มีสลามไปด้านที่มีสลาม เอาขึ้นไงวะเนี่ย ไปด้านที่มีสลาม เฮ้ยมีธนูด้วยเหรอ เอาธนูยังไงวะ เอา ไอ้บ้าสเก็บธนูเข้าตัวแล้วเหรอ
อันนี้ลูกสลามเหรอมันทำอะไรเราไหม
ทำดิไหนลูกสลามไหน บ้าสอยู่ไหน
ตัวบล็อกสี่เหลี่ยมกระโดดกระโดดอยู่
บ้าสอยู่ไหน อ๋อนี่เหรอ ฆ่ามันบ้าสฆ่ามันเราต้องเอาของที่ drop จากมัน สังหารมันเลย
ตีมันได้ด้วยเหรอ
ตีได้ดิ
มันไม่กัดเราเหรอมันเป็นไฟเลย
กัดดิ เราก็ตีแล้วก็ถอยไง นี่ไง เฮ้ย
ใช่ แยกร่างได้
แยกล่าง ฆ่ามันให้ตาย
ดอกอะไร
ไม่เห็น drop เลยวะตัวนี้ รู้ไหมเราต้องไปทางนู้นแหละทางที่มันมีลาวาตรงพื้นเยอะๆอะ
มีทองด้วยข้างล่าง
อย่าขุดนะ หมูมันอยู่ นี่เราไปทางนี้ ทางที่มีลาวาเยอะเนี่ย แต่ว่าเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยไอ้ด้าใหญ่ เราหลบก่อนดีกว่าไหม มาทางนี้มาทางนี้รู้สึกว่าไปทางนู้นไม่ปลอดภัยวะไปทางนี้ดีกว่าไป ทางนี้เราน่าจะเดินได้นะ เฮ้ยโอ้โหลาวาตรงพื้น โอ้โห บาดูตรงนั้น มันมีไอ้หน้าใหญ่อยู่ตรงนั้นด้วยอะ
ไหน
ตะลามตัวใหญ่อะ นั่นเดี๋ยวเราต้องไปด้านนู้นแหละ เฮียโคตรผจญภัยเลยว่ะ ชีวิต
Adventure
เขาเรียกอะไรนะ survival ไม่ใช่ดิไม่ใช่ survival เขาเรียกว่าอะไรวะ บัส
มีไอ้ลูกไฟไอ้อะไรนะลามเหรอ
เออใช่นู่นเดี๋ยวเราจะต้องไปฝั่งนู้น โอ้โห นี่มันถิ่นสลามเลยนี่หว่า ดูให้ด้วยนะสลามถึงตัว
ทำไมเดิน ไม่เดินไม่ได้อะ
เอาไหมอะ อะไรเดินไม่ได้ ต่ออยู่สลามเกิดข้างหลังเนาะซวยเลยเนี่ย
ตอนนั้นทำไมสลามตัวใหญ่
มันน่าจะมีของนะตัวใหญ่อะลองไปฆ่าไหม นี่เราเจ๋งขนาดฆ่าสัตว์ในนรกได้แล้วเหรอฮะ ว่าเราเจ๋งขนาดนั้นเลยวะชุดอะไรก็ไม่มีอ่ะแบบโคตรขาใหญ่เลยวะ
มันจะต่อสะพานไปเรื่อยเหรอ
เออ เฮ้ยโอ้โหตกใจหมดเฮีย
เฮ้ยมันตกลงมา
สลามอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมันจะโดดถึงไหม เฮ้ย เฮ้ย อ้า
My weakness comes and goes. Comes and goes.